อ๋อครับก็จริงครับเป็นเป็นอย่างนั้นฮะแต่ว่าอธิบายก่อนว่าเอ่อที่ทั้งหมดที่ที่คบกันมาอย่างที่ผมเคยเล่าให้พี่ๆฟังทุกครั้งครับว่าเอ่อการการคบกันอะไรเงี้ยมันมันมันเหมือนการศึกษากันนะครับศึกษารู้จักกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ก็จนถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออมันมันมันถึงจุดที่เราทั้งสองคนตกลงกันว่า เฮ้ยเราเราเราลดสถานะความสัมพันธ์ดีกว่าเพราะว่าคำว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมันเป็นตัว เป็นตัวทำให้ทำให้เราเราอ่าเสียความเป็นตัวเองไปด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการแบบ เป็นเรื่องของการที่มันถึงเวลาแล้วอะครับถึงเวลาที่เราที่เราก็ตกลงกันว่าเฮ้ยเรากลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะอะไรเงี้ยมันจะได้แบบสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยในหลายๆเรื่องครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรคะ
สาเหตุเหรอครับจริงๆแล้วสาเหตุมันก็มันก็เป็นเรื่องของเรื่องของเวลาด้วยครับเรื่องของเวลาของการที่ที่เราแบบรู้จักกันมาเลยครับผมว่า คือการคบกันมันเป็นการศึกษากันนะครับศึกษาดูใจกันเพราะฉะนั้นแล้ว มันเหมือนการที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเตรียมตัวจนวันหนึ่งที่ที่คนเราจะไปแต่งงานกันได้เนี่ยมันก็ต้องถึงช่วงหนึ่งที่มันโอเคเราเราโอเคที่สุดแล้วเราพร้อมที่สุดแล้วก็เราเรายอมรับได้ใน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 ทุกอย่างที่สุดแล้วเราก็แต่งงานกันแต่เพียงแต่ว่าพอเราไปถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่า เออถ้ามันถ้ามันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ในสถานะนี้เราก็เราก็หยุดไว้ดีก่อนก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับคือจุดประสงค์แรกที่เราคบกันเนี่ยวันแรกที่คุยกันก็คือ ผมเองผมก็จะบอกเขาเสมอว่าเฮ้ยในในวันที่คบกันวันนี้เราเรารู้สึกว่าเราอยากจะ ให้ให้สิ่งดีๆกับเธอให้ได้มากที่สุดอ่าดูแลให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนเขาเองเขาก็ก็ทำสิ่งดีๆให้ผมเยอะมากอ่าจน จนเรารู้สึกว่าถึงแม้มันจะต้องเปลี่ยนสถานะเราก็ไม่เสียดายเพราะว่าเราได้เราทั้งสองคนได้ทำทำดีที่สุดต่อกันที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับ